I'll be your love. I'll never make you feel, feel alone. If yesterday blindfold your eyes, I'll bring you tomorrow. There's a time you feel like you're lost, feel the night will never end. Through the daybreak, it's hard to hold on, but there is tomorrow. Brings you to your senses as the sun will make its way. You'll make it there to the place where reality and dreams and love will be together. I'll keep the light from fading if the clouds blind your way and the wind sways your face. I'll be your love, I'll be your light, I'll never make you feel, feel alone. If yesterday blindfolds your eyes, I'll bring you tomorrow. Let me see your smile. Don't you cry over the past. Some days might be gray and dreary, not easy to leave, to leave it behind. Till the rain stops in silence, I'll be there to hold your heart.
I'll be with you till you find the reason for love. We take it for granted. We'll keep the time from fading, 'cause the world is here to stay. Your hope is deeper than pain. I'll be your love, I'll be your light, I'll never make you feel, feel alone. If yesterday blindfolds your eyes, I'll bring you tomorrow. If you would believe, believe in the world, a vision of love, and the strength inside your heart, you'll find a way. I'll be your love, I'll be your light, I'll never make you feel, feel alone. If yesterday blindfold your eyes, I'll bring you tomorrow. I'll be your love, I'll be your light, I'll never make you feel, feel alone. I'll be your love, I'll be
หนูก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่ teacher ทุกคนส่งหนูจบป .หก แล้ว และจะเข้าก้าวสู่ม .หนึ่ง ซึ่งไม่มีคุณครูคอยสั่งสอน หนูก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันที่จะไม่มีคุณครูมา คอยว่าคอยดูคอยตีคอยนู่นแล้ว เพราะว่าที่คุณหนูก็รู้ว่าคุณครูตุดุครูตีนี่ก็เพราะคุณครูรัก หนูก็ขอขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่คุณครูมอบให้ทั้งการเรียนและความ รู้สึกแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆค่ะ
ค่ะก็สำหรับ เก้า ปีที่ผ่านมานะคะ หนูถือว่าเป็นศิษย์รุ่นแรกเลย ก็อยู่ตั้งแต่อนุบาลหนึ่ง อยู่ตั้งแต่ยังไม่มีทางเดินไปที่สระว่ายน้ำต้องเดินอ้อมไป ค่ะก็ขอขอบคุณ teacher ทุกคนทั้งดุทั้งด่าทั้งว่าทั้งตี แต่หนูรู้ค่ะที่ teacher ทำอย่างนั้นเพราะว่าเพื่อที่จะขัดเกลาเราให้เป็น บุคคลที่ดี ก็ขอขอบคุณมากค่ะ
ผมดีใจมากนะครับที่ได้เรียนโรงเรียนมาลีวิทยานนทบุรี และได้เจอเพื่อนๆที่มีความรัก มีความจริงใจให้กับผมคอยช่วยผมทุกอย่าง และคุณครูที่คอยสอนประสบการณ์ให้กับผม ผมขอขอบคุณครับ
ส่วนผมก็รู้สึกเสียรู้รู้สึกเสียใจนะคะที่จะได้ออกจากโรงเรียนมารีวิทยาไปอยู่โรงเรียนอื่น ได้จากเพื่อนที่รักจากคุณครูที่รักที่ได้สอนเรามาตั้งแต่อนุบาลก็ ขอให้คุณครูและเพื่อนๆโชคดีครับ
ส่วนผมก็ได้เรียนโรงเรียนนี้มาตั้งแต่อนุบาลจนถึงประถมหกนะครับ ผมก็มีความผูกพันทั้งเพื่อนและคุณครู ผมก็รู้สึกเสียใจที่จะได้จากพวกเขาไปครับ
ผมรู้สึกเสียใจนะครับที่จะได้ออกจากโรงเรียนมาลีวิทยานนทบุรีนะครับ และเพื่อนๆนะครับ ที่ ย้ายไปอยู่โรงเรียนอื่นนะครับ ผมรู้สึกเสียใจมากเลยครับ ที่จะได้ไม่ที่จะไม่ได้เจอกับพวกเขาแล้วนะครับผมครับ
ก็อยากจะขอบคุณ teacher ทุกท่านนะคะ ที่ให้ความรู้กับพวกหนูมา สั่งสอนพวกหนูให้เป็นคนดี ได้ประสบการณ์จาก teacher ทุกๆท่านทำให้พวกหนูมาจนถึงวันนี้ ก็อยากจะขอบคุณ teacher ทุกคนค่ะ ที่ทำให้พวกหนูเป็นคนดีเป็นเด็กดี แล้วก็มีประสบการณ์เยอะๆ ถึงแม้ว่าพวกหนูจะเคยทำผิดพลาดหรืออาจจะดื้อกับ teacher ทุกๆท่านมาก่อน พวกหนูก็อยากจะขอโทษนะคะ แล้วก็อยากจะขอบคุณ teacher ทุกท่านค่ะ
ก็หนูก็อยากจะมาขอโทษคุณครูทุกคนนะคะ ที่หนูเป็นเด็กดื้อ หรือทำอะไรไม่ดี แต่ก็อยากจะขอบคุณ teacher ทุกคนเหมือนกันที่ให้ประสบการณ์ ความรู้และความ และพวกอะไรต่างๆอะค่ะที่ช่วยให้หนูมีทุกวันนี้ ก็อยากจะขอบคุณโรงเรียนที่ทำให้หนูเกิดที่ทำให้หนูเป็นอย่างนี้ ก็เป็นคนดีของสังคมก็ขอบคุณโรงเรียนมากๆนะคะ ค่ะ